จากมาตราที่ สิบเจ็ด ของคณะรัฐประหาร ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด นี้ ได้มีการประหารชีวิตบุคคลที่สงสัยว่าจะก่อความไม่สงบหลายราย รวมทั้งข้อหาคอมมิวนิสต์ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบภาคอีสาน เช่นนายศิลาวงศ์ศิลป์กับนายสุภชัยศรีสุติในข้อหาผีบุญ และครูครองจันดาวงศ์อดีตเสรีไทยภาคอีสาน เจ้าของวลีอันเป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ที่ตะโกนออกมาก่อนถูกประหารว่าเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญกับครูทองพันธ์สุทธิมาศในข้อหากระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์โดยถูกนำตัวไปประหารที่สนามบินอำเภอสว่างดินแดนจังหวัดสกลนคร ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ส่งผลให้เป็นการกดดันชาวบ้านประชาชนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างจากรัฐบาล จึงทำให้ชาวบ้านหลายคนต้องหลบหนีเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าวันเสียงปืนแตกเมื่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยปืนเป็นครั้งแรกที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม คศสองพันห้าร้อยแปด ที่ผ่านมา